ในบ่ายฤดูร้อนอันอบอ้าวแสงแดดส่องประกายระยิบระยับบนแม่น้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้านเล็กๆริมป่าคุณป้าปาร์คซุนีหญิงชราวัย60 กว่าๆกำลังเดินกลับบ้านหลังจากทำงานหนักในไร่ตลอดทั้งวันไหล่ของเธอผอมบางร่างเล็กแหล่งค่อมหลังคล่อนกลายเกล้มมือที่เต็มไปด้วยริ้วรอยและรอยแผลเป็นจากการทำงานหนักกำถุงสมุนไพรเล็กๆที่เก็บมาจากไร่เธอกำลังคิดถึงบ้านฮันอกหลังเก่าที่เธออาศัยอยู่เพียงลำพัง ทันใดนั้นเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ดังมาจากแม่น้ำเสียงตะโกนที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกทำให้ป้าซุนฮีตกใจเธอรีบหันศีรษะไปทางนั้นสายตาจับจ้องไปยังร่างเล็กๆที่กำลังตะเกียกตะกายอยู่ในกระแสน้ำเชี่ยวกรากสองมือน้อยๆโบกสะบัดอย่างสิ้นหวังโอ้พระเจ้านั่นเด็กน้อยนี่นา เธอตกใจและไม่ทันได้คิดอะไรมากทิ้งถุงสมุนไพรลงบนพื้นและรีบวิ่งไปที่ริมฝั่งแม่น้ำกระแสน้ำไม่ลึกมากแต่ไหลแรงและเย็นเยือกป้าซุนฮีว่ายน้ำไม่เก่งแต่ชีวิตของเด็กน้อย ทำให้เธอลืมความกลัวทั้งหมดเธอค่อยๆเดินลงไปในน้ำสัมผัสได้ถึงกระแสน้ำที่ไหลแรงปะทะขาด้วยพละกำลังทั้งหมดเธอเอื้อมมือไปคว้าเสื้อของเด็กชายและดึงเขากลับเข้าฝั่งหลังจากต่อสู้กับกระแสน้ำอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดเธอก็พาเด็กชายขึ้นฝั่งได้สำเร็จเธอหอบหายใจร่างกายเปียกโชก แต่รู้สึกโล่งใจเมื่อเห็นว่าเด็กชายยังคงหายใจอยู่เด็กน้อยผอมแห้งผิวขาวซีดริมฝีปากม่วงคล้ำเพราะความหนาวเย็นดวงตาของเขาค่อยๆเปิดขึ้นมองผู้หญิงที่เพิ่งช่วยชีวิตเขาอย่างเลือนลาง หนูอย่ากลัวเลยนะมีป้าอยู่ที่นี่แล้วเธอลูบหลังเขาอย่างอ่อนโยนมือสั่นเทาแต่หน้าผากของเด็กชายเพื่อตรวจดูเด็กชายไม่พูดอะไรเพียงแค่มองเธอด้วยดวงตากลมโตที่เอ่อคลอไปด้วยน้ำตาเขาไม่ร้องไห้ แต่ความหวาดกลัวยังคงปรากฏชัดบนใบหน้าป้าซุนฮีพยุงเด็กชายกลับไปที่บ้านหลังเล็กของเธอระหว่างทางชาวบ้านในหมู่บ้านมองตามและพูดคุยกันอย่างตื่นเต้นป้าปักหาเรื่องลำบากใส่ตัวอีกแล้วหญิงชราคนหนึ่งส่ายหัวและถอนหายใจแค่เลี้ยงตัวเองก็ลำบากแล้ว ตอนนี้ยังต้องมาเลี้ยงเด็กที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าอีกคนพูดป้าซุนฮีไม่สนใจ เมื่อถึงบ้านเธอรีบนำผ้าห่มผืนเดียวที่มีอยู่ในบ้านมาห่อตัวเด็กชาย เตาไฟเล็กๆถูกจุดขึ้นกระจายความอบอุ่นไปทั่วบ้านหลังเก่าหนูชื่ออะไรบ้านหนูอยู่ที่ไหน เธอถามอย่างแผ่วเบาสายตามองเด็กชายอย่างเป็นกังวลเด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งแล้วส่ายหัวเธอเห็นแววตาที่สับสนของเขาและรู้สึกปวดใจเห็นได้ชัดว่าเขากำลังหวาดกลัวและไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน เอาล่ะถ้าหนูจำอะไรไม่ได้ ก็อยู่ที่นี่กับป้านะชั่วคราวป้าจะเรียกหนูว่าแดยอนตกลงไหม เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเด็กชายพยักหน้าดวงตาเป็นประกายแห่งความไว้วางใจตอนนั้นป้าซุนฮีไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจของเธอจะเปลี่ยนชีวิตของเธอและเด็กชายไปตลอดกาลคืนนั้นป้าซุนฮีแบ่งปันอาหารอันยอนของเธอให้กับแดยอนเธอมองเขากินและรู้สึกอิ่มเอมใจอย่างประหลาดเธอบอกกับตัวเองว่าไม่ว่าจะยากแค่ไหนฉันก็จะเลี้ยงดูลูกให้ดีฉันเชื่อว่าลูกจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต และแล้วความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างเธอกับเด็กชายแปลกหน้าก็เริ่มต้นขึ้นวันแรกๆหลังจากช่วยแดยอนชีวิตของป้าปาร์คซุนฮียิ่งยากลำบากมากขึ้น เธอต้องทำงานมากขึ้นเพื่อหาเงินมาซื้อข้าวกินกันสองคนแม้จะยากจนแต่เธอก็ไม่เคยปล่อยให้แดยอนหิวโหยในสายตาของเธอเขาไม่ใช่แค่เด็กที่เธอช่วยชีวิตไว้โดยบังเอิญแต่ยังเป็นครอบครัวความหวังและที่พึ่งเดียว ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก ทุกเช้าตรู่ป้าซุนฮีตื่นขึ้นก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นเธอออกไปทำงานในไร่เก็บเกี่ยวสมุนไพรหรือบางครั้งก็ไปช่วยงานในตลาดเพื่อแลกกับเงินเล็กน้อยตอนกลางวันแดยอนจะเล่นอยู่แถวแถวบ้านส่วนเธอก็ทำงานอย่างหนักจนค่ำเธอกลับมาพร้อมกับร่างกายที่เหนื่อยล้าแต่เธอก็พยายามยิ้มเสมอเมื่อเห็นเด็กชายแดยอนวันนี้ป้าเก็บรากโสมมาได้นิดหน่อย พรุ่งนี้ป้าจะต้มให้กินนะเธอพูด มือที่หยาบกร้านลูบหัวเขาเบาๆเด็กชายพยักหน้าดวงตาใสกระจ่างแม้จะยังเด็กแต่แดยอนก็เข้าใจว่าป้าซุนฮีกำลังเสียสละอย่างงอมากเพื่อเขาช่วยเธอทำงานบ้านอย่างเชื่อฟังงอตักน้ำจากบ่อน้ำหรือเก็บฟืนคนในหมู่บ้านมักพูดคุยเกี่ยวกับการตัดสินใจของป้าซุนฮีบางคนเห็นอกเห็นใจแต่ส่วนใหญ่ตำหนิบ้านก็ยากจนเลี้ยงตัวเองได้ก็เก่งแล้ว ตอนนี้ยังรับเลี้ยงเด็กที่ไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใครเพื่อนบ้านคนหนึ่งพูดอย่างรุนแรง สงสัยเธอแก่แล้วไม่มีสามีเลยรับเด็กมาเลี้ยงเป็นเพื่อนอีกคนเสริมป้าซุนฮีได้ยินคำพูดเหล่านั้นทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจทุกครั้งที่มีคนถามว่าทำไมเธอถึงรับเลี้ยงแดยอนเธอเพียงยิ้มอย่างอ่อนโยนเด็กที่น่าสงสาร ถ้าไม่มีใครช่วยก็คงตายไปแล้ว ตอนนี้เขาคือครอบครัวของฉันคำพูดซุบซิบ นินทาไม่ได้ทำให้เธอหวั่นไหว แต่บางครั้งมันก็ทำให้แดฮอนเศร้าครั้งหนึ่ง เขาถามเธอว่าคุณป้าครับ ทำไมทุกคนถึงเกลียดผมเธอโอบกอดเขาไว้ในอ้อมแขนตอบอย่างอ่อนโยนว่าลูกไม่ต้องสนใจสิ่งที่พวกเขาพูดลูกเป็นเด็กดีป้ารู้พวกเขาไม่ได้เลี้ยงดูลูก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีสิทธิ์ตัดสินเมื่อแดยอนถึงวัยเข้าเรียนป้าซุนฮีก็ตั้งใจแน่วแน่ที่จะส่งเขาไปโรงเรียน แม้ว่าเธอจะรู้ว่ามันจะแพงมากก็ตาม ทุกๆเปิดเทอมเธอจะตัดค่าอาหารของตัวเองลงเก็บหอมรอมริบทีละเล็กทีละน้อยเพื่อซื้อหนังสือและเสื้อผ้าให้เขา บางวันแดฮยอนกลับบ้านยื่นเงินจำนวนเล็กน้อยที่เขาได้รับจากการทำงานเล็กๆน้อยๆ ให้กับเพื่อนบ้านให้เธอมองเขาน้ำตาไหลออกมาลูกเป็นเด็กดีแต่ลูกไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ หน้าที่ของลูกคือเรียนให้เก่ง เพื่อที่ในอนาคตจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนป้าแดฮยอนพยักหน้าสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำให้เธอผิดหวังที่โรงเรียนเขาเรียนหนักมากเป็นที่หนึ่งของชั้นเรียนเสมอแม้ว่า เขาจะถูกเพื่อนๆล้อเลียนเรื่องความยากจนอยู่บ่อยครั้งแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้มีอยู่ครั้งหนึ่งแดยอนอยากได้ชุดใหม่ เพื่อที่จะได้ไม่ถูกเพื่อนล้อเลียนป้าซุนฮีทำงานเพิ่มตลอดทั้งสัปดาห์จนเป็นลมล้มพับไประหว่างทางเพื่อประหยัดเงินให้เพียงพอที่จะซื้อชุดนั้นให้เขาเมื่อเขาได้รับชุดแดยอนก็สะเทือนใจโอบกอดเธอและร้องไห้คุณป้าครับ ผมสัญญาว่าต่อไปผมจะหาเงินให้ได้เยอะๆเพื่อที่คุณป้าจะได้ไม่ต้องลำบากอีก ป้าซุนฮียิ้มและลูบหัวเขาแค่ลูกใช้ชีวิตอย่างดีป้าก็พอใจแล้วเวลาผ่านไปหลายปีแดยอนก็เติบโตขึ้นไม่เพียงแต่เขาจะฉลาดและว่องไวเท่านั้นเขายังเข้าใจอะไรง่ายอีกด้วยเขาใฝ่ฝันเสมอว่าจะหลุดพ้นจากความยากจนและพาป้าซุนฮีออกจากบ้านหลังเก่าที่ทรุดโทรมสักวันหนึ่งคุณป้าจะไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไปคุณป้าจะมีบ้านที่สวยงามและคุณป้าจะไม่หนาวอีกต่อไปในฤดูหนาวเขาพูดกับเธอในเย็นวันหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีเธอยิ้มแต่ในใจเธอก็ไม่กล้าคาดหวังอะไรมากสำหรับเธอแค่ได้เห็นแดยอนเติบโตเธอก็รู้สึกมีความสุขแล้ว หลายปีที่ยากลำบากผ่านไปทิ้งรอยย่นไว้บนไหล่ของป้าซุนฮีและความมุ่งมั่นอันแรงกล้าในดวงตาของแดยอนคนสองคนคนหนึ่งแก่อีกคนยังเด็กได้ต่อสู้กับความยากลำบากของชีวิตด้วยกันเพื่อหล่อเลี้ยงความหวังสำหรับวันที่สดใสยิ่งขึ้นเมื่อแดยอนอายุ 18 ปี เขาได้รับทุนการศึกษาเต็มจำนวนเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในเมืองข่าวดีนี้ทำให้ทั้งหมู่บ้านฮือฮาแต่เหนือสิ่งอื่นใดป้าปาร์คซุนฮีคือผู้ที่มีความสุขที่สุดเธอมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจแดยอน ในที่สุดลูกก็ทำตามความฝันได้แล้วป้าไม่มีอะไรจะขอมากไปกว่านี้อีกแล้ว เธอพูด เสียงสั่นเครืออย่างไรก็ตามความสุขปะปนกับความกังวล เมืองที่มีแสงไฟสว่างไสวอยู่ห่างจากหมู่บ้านอันยากจนหลายร้อยกิโลเมตร ที่นั่นเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายเธอรู้ว่าเมื่อแดยอน จากไปเขาจะเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและห่างไกลเช้าวันนอที่แดยอนออกเดินทางทั้งหมู่บ้านก็มาส่งป้าซุนีห่อของขวัญเล็กๆน้อยๆจากบ้านเกิดให้เขามันเทศ 2-3 หัวไข่ไก่ 2-3 ฟองและเงินเก็บเล็กน้อยแม้ว่ามันจะน้อยนิด แต่นั่นคือทั้งหมดที่เธอสามารถเตรียมให้เขาได้ก่อนขึ้นรถแดยอนโอบกอดเธอแน่นคุณป้าครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ผมจะกลับมาพาคุณป้าออกจากที่นี่แน่นอนเขาพูดเสียงสั่นเธอพยายามยิ้มแม้ว่าหัวใจจะแทบสลายลูกไปเถอะไม่ต้องห่วงป้าลูกแค่ตั้งใจเรียนให้ดีป้าก็ดีใจแล้วรถค่อยๆเคลื่อนออกไปทิ้งฝุ่นจางๆปกคลุมถนนในชนบทเธอรู้สึกเจ็บปวดเมื่อเห็นแดยอนจากไป เธอรู้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเศร้าเธอจะคิดถึงเขามากเธอยืนนิ่งอยู่หน้าประตูมองตามจนกระทั่งร่างของเขาหายลับไปเมื่อมาถึงเมืองแดยอนรู้สึกเหมือนหลงเข้าไปในโลกใหม่แสงไฟสว่างจ้ารถราวิ่งขวักไขว่ทุกอย่างแตกต่างไปจากบรรยากาศอันเงียบสงบของหมู่บ้านอย่างสิ้นเชิงแต่แสงสีอันตรการตานั้นไม่ได้บดบังความโหดร้ายของชีวิตที่นี่แดยอนต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเพื่อหาเลี้ยงชีพเขารับทำงานทุกอย่างแจกใบปลิว เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารหรือแม้แต่ทำความสะอาดหอพักมื้ออาหารที่เรียบง่ายค่ำคืนที่นอนไม่หลับเพราะต้องอ่านหนังสือทำให้เขาซูบผอมแต่อุดมการณ์ของเขาก็ไม่เคยสั่นคลอนคุณป้าเสียสละทั้งชีวิตเพื่อผมไม่ว่าจะยากแค่ไหน ผมก็ต้องประสบความสำเร็จให้ได้ เขาบอกกับตัวเองทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อยล้าที่บ้านเกิดป้าซุนฮียังคงส่งจดหมายถึงเขาอย่างสม่ำเสมอในจดหมาย เธอจะคอยเตือนให้เขาดูแลสุขภาพและเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้านเช่นแม่ไก่เพิ่งออกไข่หรือปีนี้ข้าวออกรวงดีแม้ว่าเธอจะไม่พูดแต่เธอก็รู้ว่าแดยอนกำลังลำบากมากทุกเดือนแดยอนจะส่งเงินจำนวนเล็กน้อยที่เขาได้จากการทำงานพิเศษกลับมาให้เธอแต่เธอไม่กล้าใช้มันถูกเก็บไว้ในกล่องเล็กๆเงินนี้เก็บไว้ให้ลูกใช้ในภายภาคหน้าป้าเก็บไว้ให้ลูกเฉยๆเธอพึมพำ ดวงตาเต็มไปด้วยความรักเมื่อมองดูเงินที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของเขาหลายปีในมหาวิทยาลัยผ่านไปอย่างยากลำบากแต่แดยอนก็ยังคงเป็นที่หนึ่งขององค์ชั้นเรียนเสมอด้วยผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมเขาได้รับเชิญให้ฝึกงานที่บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำนั่นเป็นโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองในตอนแรกงานไม่ใช่เรื่องง่ายแดยอนต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดแต่ด้วยความฉลาดและความอุตสาหะเขาก็ค่อยๆสร้างตำแหน่งในบริษัทได้สำเร็จหลังจากนั้นไม่กี่ปีเขาตัดสินใจลาออกเพื่อเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองวันแรกๆของการเริ่มต้นธุรกิจแดยอนต้องพบกับความล้มเหลวมากมายบริษัทเล็กๆของเขาขาดเงินทุนขาดบุคลากรและแทบจะไม่สามารถแข่งขันกับบริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมได้แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาทำงาน 18 ชั่วโมงต่อวันค้นคว้าและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเพื่อนำผลิตภัณฑ์ของเขาออกสู่ตลาด ในที่สุดโอกาสก็มาถึงสัญญาฉบับใหญ่กับพันธมิตรต่างประเทศช่วยให้บริษัทของแดยอนมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญเพียงไม่กี่ปีจากธุรกิจขนาดเล็กบริษัทของเขาก็กลายเป็นกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำที่มีพนักงานหลายพันคนและสาขาทั่วประเทศเมื่อประสบความสำเร็จแล้วแดยอนก็ติดต่อกับป้าซุนฮีน้อยลงไม่ใช่เพราะเขาลืมบุญคุณของเธอแต่เพราะเขาอับอายกับอดีตที่ยากจนของตัวเองเขากลัวว่าการพูดถึงแม่ผู้ให้กำเนิดที่เฉยๆจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเขาในโลกธุรกิจป้าซุนฮียังคงเขียนจดหมายถึงเขาอย่างสม่ำเสมอแต่จดหมายเหล่านั้นก็ไม่ค่อยได้รับคำตอบบางครั้งเธอยืนอยู่หน้าประตูบ้านมองไปทางถนนที่ทอดยาวไปยังเมืองในใจหวังว่าสักวันเขาจะกลับมาแดยอนคงยุ่งมาก เขาคงไม่ลืมป้าหรอกเธอปลอบใจตัวเอง แม้ว่าความเศร้าจะฝังลึกอยู่บนใบหน้าที่ชราภาพแต่เธอไม่รู้ว่า ในที่ที่ห่างไกลออกไปแดยอนก็แอบเฝ้าดูเธออยู่เช่นกัน เขาบอกกับตัวเองเสมอว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเขาจะกลับมาและตอบแทนคุณป้าให้ทุกอย่างและแล้วชีวิตของป้าซุนฮีและแดยอนก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่ปั่นป่วนที่ซึ่งการเสียสละความรักและความกตัญญูจะถูกทดสอบอย่างเข้มข้นยิ่งกว่าที่เคยเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วแดยอนจากเด็กหนุ่มจากชนบทผู้ยากไร้ตอนนี้ได้กลายเป็นผู้ก่อตั้งและ CEO ของกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ชื่อของเขาปรากฏบนนิตยสารรายการโทรทัศน์ และถูกกล่าวถึงในฐานะแบบอย่างของความสำเร็จแต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นคืออดีตที่เขาจงใจซ่อนไว้อดีตของเด็กกำพร้าที่ได้รับการเลี้ยงดูจากหญิงชราผู้ยากไร้ตอนนี้แดยอนอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หรูหราเป็นเจ้าของรถยนต์ราคาแพงและปรากฏตัวในงานสำคัญต่างๆอยู่เสมอผู้คนรอบตัวเขาตั้งแต่พนักงานไปจนถึงหุ้นส่วนต่างยกย่องความสามารถและความเป็นมืออาชีพของเขาแดยอนค่อยๆคุ้นเคยกับโลกของผู้ดี ที่ซึ่งเรื่องราวของต้นกำเนิดที่ยากจนมักถูกมองว่าไม่น่าสนใจในใจเขามักจะถามตัวเองว่าจะมีใครยอมรับความจริงที่ว่าฉันเคยเป็นเด็กยากจนที่อาศัยความรักจากผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่งหรือไม่ ความรู้สึกด้อยกว่าทำให้แดยอนห่างเหินจากป้าหาส่วนหมายมากขึ้นเรื่อยๆการโทรศัพท์ค่อยหายากขึ้นจดหมายของเธอก็ถูกเขาวางไว้ข้างๆโดยอ้างว่างานยุ่งที่บ้านเกิดป้าสุนียังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าที่ทรุดโทรม ที่ซึ่งความทรงจำเกี่ยวกับแดฮยอนปรากฏอยู่ในทุกซอกทุกมุมรูปถ่ายที่เขาถ่ายในวันที่สำเร็จการศึกษาถูกแขวนไว้บนผนังที่ลอกออกกล่องที่บรรจุเงินที่เขาส่งมายังคงถูกเธอเก็บรักษาไว้อย่างดีไม่เคยใช้เลยสักเหรียญทุกๆวันเธอจะไปตลาดเพื่อซื้ออาหารประทังชีวิตดูแลสวนผักเล็กๆหลังบ้านด้วยมือของเธอเองหลังของเธอค่อมลงการก้าวเดินเริ่มหนักอึ้ง แต่ดวงตาของเธอยังคงเปล่งประกายด้วยความเชื่อว่าสักวันแดยอนจะกลับมา เขาคงยุ่งมากจริงๆฉันไม่โทษเขาหรอกเธอกล่าวเมื่อมีคนถามถึงเขาแม้ว่าหัวใจจะเจ็บปวดแต่เธอก็ให้อภัยและภูมิใจในตัวลูกชายบุญธรรมของเธอเสมอวันหนึ่งแดยอนกลับมาเยี่ยมบ้านเกิด ในช่วงเวลาสั้นๆเขาไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านของป้าซุนฮีแต่เพียงเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการในพื้นที่เมื่อรถยนต์มันวาของเขาจอดบนถนนในหมู่บ้าน ชาวบ้านสองสามคนจำเขาได้ นั่นแดยอนใช่ไหมเด็กที่ป้าซุนฮีเลี้ยงดูน่ะมีคนกระซิบคำพูดซุบซิบนินทาแพร่กระจายไปถึงหูของป้าซุนฮีอย่างรวดเร็ว เธอรีบเก็บของขวัญเล็กๆน้อยๆจากบ้านเกิดมันเทศ2-3หัวน้ำผึ้ง1ขวดแล้วรีบเดินไปที่สถานที่จัดงานประชุมเชิงปฏิบัติการขาของเธอสั่นเทาแต่หัวใจเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นเมื่อเธอไปถึงแดยอนก็ออกไปแล้วพนักงานรักษาความปลอดภัยขวางเธอไว้ ไม่ให้เธอเข้าไปพบคุณป้าครับที่นี่สำหรับแขกรับเชิญเท่านั้นคุณแดฮอนยุ่งมากคุณป้าเข้าไม่ได้หรอกครับเธอรู้สึกเจ็บปวดเมื่อเห็นแดยอนจากไปเธอรู้ว่ามานอจะต้องเป็นอย่างนั้นแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเศร้าเธอจะคิดถึงเขามากเธอยืนนิ่งอยู่ข้างๆประตูดวงตาจับจ้องไปที่รถของเขาที่กำลังลับตาไปบนถนนสายใหญ่เธอไม่ได้โทษเขาเพียงแค่พึมพำว่าเขาคงยุ่งจริงๆแม้ว่าเขาจะมีทุกอย่างแต่แดยอนก็ยังรู้สึกว่างเปล่างานเลี้ยงความสำเร็จและคำชมเชยไม่ได้เติมเต็มความคิดถึงบ้านเกิดบางครั้งภาพของป้าซุนฮีก็ปรากฏขึ้นในใจทำให้เขารู้สึกละอายใจคืนหนึ่งหลังจากงานเลี้ยงเลิกแดยอนนั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงานเขาหยิบจดหมายฉบับสุดท้ายของป้าซุนฮีขึ้นมาจดหมายที่เขาถูกลืมไปหลายเดือนในจดหมายเธอเล่าว่าสุขภาพของเธอแย่ลงแต่เธอก็ยังสบายดีและหวังว่าสักวันเขาจะกลับมา ข้อความที่เขียนหวัดๆเหล่านั้น ทำให้หัวใจของเขาบีบรัดแต่แทนที่จะกลับมาทันทีเขาบอกกับตัวเองว่าเขาจะกลับมาเมื่อเขาประสบความสำเร็จมากขึ้น เพื่อที่เธอจะได้ภูมิใจในตัวเขาวันหนึ่งด้วยทนความคิดถึงไม่ไหวป้าซุนฮี จึงตัดสินใจขึ้นไปยังเมือง เพื่อพบกับแดยอนเธอถือถุงผ้าเก่าๆที่บรรจุน้ำผึ้งและของขวัญเล็กๆน้อยๆจากบ้านเกิดนั่นคือทั้งหมดที่เธอสามารถทำได้เพื่อแสดงความรักต่อเขา อย่างไรก็ตามเมื่อเธอมาถึงสำนักงานอันฮารุของแดยอนเธอก็ถูกพนักงานรักษาความปลอดภัยขวางไว้ คุณป้าไม่มีนัดล่วงหน้าเข้ามาไม่ได้หรอกครับเธออธิบายว่าเธอเป็นแม่บุญธรรมของแดยอนแต่พวกเขาไม่เชื่อคุณแดฮอนยุ่งมากคุณป้าอย่ารบกวนเลยครับพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาเธอนั่งรออยู่ข้างนอกทั้งวันแต่ก็ยังไม่ได้พบเขาเมื่อถึงค่ำเธอจึงต้องกลับไปด้วยความหนักใจ เธอไม่ได้โทษเขาเพียงแค่คิดว่าเขาคงยุ่งจริงๆความทรงจำเกี่ยวกับป้าซุนฮีเริ่มย้อนกลับมาในความมองคิดของแดยอนแม้ว่า เขาจะพยายามเติมเต็มชีวิตด้วยวิทยาการและชื่อเสียงแต่เขาก็ไม่สามารถลบภาพของแม่บุญธรรม ที่ชราภาพมือที่หยาบกร้านและดวงตาที่อ่อนโยนได้ความรู้สึกผิดและความกลัวทำให้เขาลังเลไม่กล้าเผชิญหน้ากับอดีตชีวิตของคนสองคนแม่บุญธรรมที่เฝ้ารออย่างเงียบๆและลูกชายที่จมอยู่ในความสำเร็จแต่อ้างว้าง ยังคงดำเนินต่อไปเคียงข้างกันขั้นด้วยระยะห่างที่เพิ่มมากขึ้น เรื่อยๆมีเพียงเวลาเท่านั้น ที่จะตอบได้ว่าระยะห่างนั้นจะถูกเติมเต็มหรือไม่วันแห่งโชคชะตามาถึงที่ซึ่งอดีตและปัจจุบันเผชิญหน้ากันนำไปสู่ความจริงที่ถูกฝังไว้เป็นเวลานานงานใหญ่ของกลุ่มบริษัทแฮยอนเกิดขึ้นในเมืองงานเฉลิมฉลองครบรอบการก่อตั้งบริษัทและการประกาศโครงการใหม่แดฮยอนยืนอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ท่ามกลางแสงไฟที่สว่างและเสียงปรมที่ไม่ขาดสายแต่ลึกๆแล้วเขารู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไปในขณะที่งานกำลังดำเนินไปที่ด้านนอกห้องโถงป้าฮาซวนมายืนนิ่งมือถือถุงผ้าเก่าๆเธอไม่รู้เลยว่าวันนี้การปรากฏตัวของเธอจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่งจำเธอได้จากครั้งก่อนเขาขมวดคิ้วคุณป้าอีกแล้วเหรอ ผมบอกแล้วไงว่าคุณป้าเข้าไม่ได้ถ้าไม่มีบัตรเชิญ ป้าไม่ได้ต้องการอะไร แค่ได้พบแดฮยอนก็พอเธออ้อนวอน เสียงสั่นการโต้เถียงดึงดูดความสนใจของผู้เข้าร่วมงานบางคนผู้หญิงคนหนึ่งในฝูงชนหัวเราะเยาะเย้ยหญิงชราบ้านนอกแบบนี้จะไปพบคุณแดฮอนได้อย่างไร ช่างน่าขันจริงๆเสียงซุบซิบนินทาทำให้ป้าซุนฮีอับอายมือสั่นเท้าขณะกอดถุงผ้าแน่น แต่เธอไม่ได้จากไปเมื่อเสียงอึกทึกครึกโครมด้านนอกห้องโถงดังไปถึงห้องประชุมแดยอนก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาเดินออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นและที่นั่นเขาเห็นป้าซุนฮีแม่บุญธรรมที่ชราภาพยืนตัวสั่นอยู่ท่ามกลางสายตาดูถูกทั้งสองคนตกตะลึงป้าซุนฮีเห็นลูกชายบุญธรรมของเธอซึ่งตอนนี้เป็นชายที่ประสบความสำเร็จในชุดสูทราคาแพงและแววตาที่เย็นชาส่วนแดยอนหัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นเมื่อเห็นเธอในชุดเสื้อผ้าที่ดูเฉยๆดวงตาที่ลึก และท่าทางที่ผอมแห้ง คุณป้าคุณป้ามาทำอะไรที่นี่ครับเขาถามเสียงของเขาหายไป ป้าป้าแค่อยากพบหนูอยากรู้ว่าหนูเป็นอย่างไรบ้างเธอตอบดวงตาเป็นประกายด้วยอารมณ์แดยอนรู้สึกได้ถึงสายตาที่อยากรู้อยากเห็นจากผู้คนรอบข้าง ส่วนหนึ่งในตัวเขาต้องการพาเธอออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงความลำบากใจแต่อีกส่วนหนึ่ง ทำให้เขาละสายตาจากเธอไม่ได้ในช่วงเวลานั้นคนหนึ่งในฝูงชนพูดขึ้นว่าหญิงชราคนนี้เป็นอะไรกับคุณแดฮอน ทำไมดูเฉยจังคำพูดที่เต็มไปด้วยการเยาะเย้ยทำให้ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขาแดยอนสูดหายใจเข้าลึกๆดวงตาแดงก่ำเขารู้ว่านี่คือเวลาที่เขาไม่สามารถหนีได้อีกต่อไปเธอคือแม่ของผมเขาประกาศเสียงดังฟังชัดแต่ไม่ปิดบังความสั่นเครือคือผู้ที่ช่วยชีวิตผมไว้เมื่อครั้งยังเป็นเด็กที่กำลังจะจมน้ำคือผู้ที่เลี้ยงดูผมด้วยความรักแม้ว่าเธอจะไม่มีอะไรเลยก็ตาม ทั้งห้องโถงเงียบลงเสียงกระซิบเยาะเย้ยหายไปแทนที่ด้วยความตกตะลึงลูกป้าซุนฮียืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้มลูกไม่จำเป็นต้องพูดอย่างนั้นคุณป้าแค่ทำในสิ่งที่ทุกคนจะทำเท่านั้นแดยอนเดินไปคุกเข่าลงต่อหน้าเธอน้ำตาไหลอาบแก้มคุณป้าครับผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมปล่อยให้คุณป้าต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายปีเพียงเพราะผมกลัวที่จะเผชิญหน้ากับอดีต แต่ผมลืมสิ่งที่ป้าทำเพื่อผมไม่ได้ ป้าซุนฮีโอกอดเขาไว้มือสั่นเทาด้วยความสะเทือนใจลูกไม่จำเป็นต้องขอโทษแค่ลูกใช้ชีวิตอย่างดีป้าก็พอใจแล้วภาพของชายผู้ร่ำรวยคุกเข่า ต่อหน้าแม่ผู้ให้กำเนิดที่เฉยๆทำให้ทุกคนที่อยู่ในงานรู้สึกสะเทือนใจผู้ที่เคยหัวเราะเยาะเธอตอนนี้รู้สึกละอายใจกับการกระทำของตนเองหลังจากงานเลี้ยงแดยอนพาป้าซุนฮีกลับไปที่คฤหาสน์ของเขาเขาตั้งใจที่จะชดใช้ความผิดพลาดดูแลเธอด้วยสิ่งที่ดีที่สุดแต่เธอปฏิเสธสิ่งฟุ่มเฟือยเหล่านั้นป้าแค่ต้องการให้ลูกจำป้าได้ก็พอ อย่าปล่อยให้ป้าอยู่ที่นี่คนเดียวป้าชินกับการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแล้วแดยอนพยักหน้าสัญญากับตัวเองว่าจะใช้เวลากับเธอ เพื่อชดเชยหลายปีที่ถูกลืมเขาไม่ลังเลเลยที่จะเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับอดีตของเขาเพราะเขาเข้าใจว่าอดีตนั้นเองที่หล่อหลอมให้เขาเป็นเขาในวันนี้ ความจริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแดยอนและป้าซุนฮีแพร่กระจายอย่างรวดเร็วกลายเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับความกตัญญูและความรักของแม่สำหรับเขามันไม่ใช่แค่การไถ่บาปแต่ยังเป็นวิธีที่จะยืนยันคุณค่าของความสัมพันธ์ในครอบครัวในชีวิตตั้งแต่นั้นมาทุกๆวันแดยอนจะใช้เวลากับป้าซุนฮีหวนนึกถึงความทรงจำเก่าๆด้วยกันเพราะเขารู้ว่าความสำเร็จของเขาไม่ได้สร้างขึ้นจากความสามารถเท่านั้น แต่ยังมาจากความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของแม่บุญธรรม ผู้เสียสละทุกอย่างเพื่อเขาหลังจากได้พบกันอีกครั้งแดยอนก็ตั้งใจที่จะแก้ไขความผิดพลาดของเขาและตอบแทนแม่บุญธรรม ที่เสียสละทั้งชีวิตเพื่อเขามันไม่ได้เป็นเพียงการเดินทางของการไถ่บาปเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องราวที่สวยงามของความกตัญญูและความรักที่อยู่เหนือทุกสิ่งป้าปักซุนฮีปฏิเสธที่จะอยู่ในคฤหาสน์อันหรูหราของแดยอนเธอยอมรับที่จะอยู่ในบ้านหลังเล็กๆที่เรียบง่ายกว่าซึ่งตั้งอยู่ในสวนอันเงียบสงบที่แดยอนสร้างขึ้นเพื่อเธอโดยเฉพาะบ้านมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีสวนผักและซุ้มดอกไม้ที่เธอชื่นชอบทำให้นึกถึงบ้านเกิดแม่ต้องการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเหมือนเมื่อก่อนลูกแค่มาเยี่ยมแม่บ้างก็พอเธอพูดด้วยสายตาที่อ่อนโยนแดยอนยิ้มจับมือเธอไม่ครับ ผมจะอยู่กับแม่ทุกวันผมปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวมานานเกินไปแล้ว ตั้งแต่นั้นมาทุกเช้าแดยอนจะใช้เวลาดื่มชาพูดคุยกับเธอและบางครั้งก็ช่วยเธอทำสวนความทรงจำเก่าๆกลับมาช่วยให้ทั้งคู่ลบเลือนความห่างเหินทั้งหมดวันหนึ่งแดยอนพาป้าซุนฮีกลับไปเยี่ยมบ้านหลังเก่าที่บ้านเกิดบ้านยังคงตั้งอยู่ที่นั่นแต่ทรุดโทรมอย่างหนักหลังคาที่รั่วผนังที่เอียงไปตามกาลเวลาป้าซุนฮียิ้มลูบไล้ทุกซอกทุกมุมของบ้าน นี่คือที่ที่ลูกเติบโตความทรงจำทั้งหมดอยู่ที่นี่แม้จะยากจนแต่แม่ก็ไม่เสียใจเลยสักนิดแดยอนยืนนิ่งหัวใจของเขาบีบรัดเมื่อนึกถึงวันที่เธอทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูเขาให้เติบโตเขาโค้งคำนับเสียงสั่นเครือแม่ครับผมขอโทษที่ลืมวันเวลาเหล่านี้ไปแต่จากนี้ไปผมจะไม่ทำให้แม่ต้องลำบากอีกเขาตัดสินใจที่จะรักษาบ้านหลังเก่าไว้เป็นที่ระลึก และในขณะเดียวกันก็สร้างโรงเรียนเล็กๆในหมู่บ้านเพื่อช่วยให้เด็กยากจนมีโอกาสได้เรียนหนังสือซึ่งเป็นสิ่งที่ป้าสุนีเคยฝันไว้สำหรับเขาแดยอนจ้างทีมแพทย์และพยาบาลคอยดูแลสุขภาพของป้าสุนีเธอปฏิเสธแม่แข็งแรงดีไม่ต้องลำบากขนาดนี้ก็ได้แม่ไม่ต้องห่วงนี่เป็นวิธีที่ผมดูแลแม่เหมือนที่แม่เคยดูแลผมเมื่อตอนเด็กๆเขาพูดด้วยสายตาที่แน่วแน่ทุกเย็นเขาจะนำโจ๊กมาให้เธอเป็นการส่วนตัวช่วยเธอนวดเท้าที่หยาบกร้านเนื่องจากทำงานหนักมาหลายปี บางครั้งน้ำตาของเขาก็ไหลออกมาอย่างเงียบๆเมื่อเห็นมือที่ผอมแห้งและไหล่ที่ค่อมของเธอแม่ทำทุกอย่างเพื่อผม ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะทำสิ่งนั้นเพื่อแม่แล้วเขาพึมพำการกลับมาพบกับป้าซุนฮีไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของเธอเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนแดยอนด้วยจากคนที่เคยอายอดีตตอนนี้เขาไม่ลังเลเลยที่จะเล่าเรื่องราวของเขาในการบรรยายแม่ของผมไม่ใช่ผู้ให้กำเนิดผม แต่เธอคือผู้ที่สอนให้ผมมีชีวิตอยู่ถ้าไม่มีแม่ ก็คงไม่มีผมในวันนี้เขาแบ่งปันในระหว่างการสัมมนาครั้งใหญ่ ทำให้หลายคนสะเทือนใจแดยอนยังก่อตั้งมูลนิธิการกุศลในชื่อป้าสุนีเพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนเด็กๆที่เคยเป็นเหมือนเขาวันหนึ่งแดยอนจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่บ้านเพื่อฉลองวันเกิดของป้าสุนี มันเป็นงานเลี้ยงที่เรียบง่ายมีอาหารพื้นเมืองที่เธอชื่นชอบนั่งรอบโต๊ะคือคนสนิทเพื่อนเก่าที่บ้านเกิดที่แดยอนเชิญมาเพื่อที่เธอจะได้ไม่รู้สึกห่างเหิน ในแสงเทียนอันอบอุ่นป้าซุนฮีมองไปรอบๆโต๊ะดวงตาเอ่อคลอไปด้วยน้ำตาแม่ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงแค่มีลูกอยู่เคียงข้างแม่ก็พอใจแล้วแม่เสียสละทั้งชีวิตเพื่อผม ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะทำสิ่งนั้นเพื่อแม่แล้วแดฮยอนตอบเสียงสั่นเครือปีสุดท้ายของชีวิตของป้าหาส่วนหมายผ่านไปอย่างสงบสุขเคียงข้างความรักและการดูแลเอาใจใส่อย่างเต็มที่ของแดยอนทุกๆวันเธอจะยิ้มอย่างพึงพอใจ โดยรู้ว่าการเสียสละทั้งหมดของเธอนั้นไม่ไร้ผลเมื่อเธอจากไปแดยอนได้จัดพิธีศพที่เรียบง่ายแต่อบอวลไปด้วยความรักเหมือนกับที่เธอเคยใช้ชีวิตเขาค่อยๆวางช่อดอกไม้หน้าหลุมศพของเธอกระซิบว่าผมทำตามสัญญาแล้วแม่แม่พักผ่อนให้สบายนะครับเรื่องราวของป้าหาส่วนหมาย และแดยอนไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของความรักของแม่เท่านั้นแต่ยังเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความกตัญญูการเสียสละ และความหมายของความรักสำหรับเขามันไม่ใช่แค่การไถ่บาปแต่ยังเป็นวิธีที่จะยืนยันคุณค่าของความสัมพันธ์ในครอบครัวในชีวิต